สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับแผนการตลาด Ruaydeeproject ของบริษัทร่ำรวยความสุข หนึ่งเก้าเก้าแปด จำกัดครับ บริษัทร่ำรวยความสุข หนึ่งเก้าเก้าแปด จำกัด มีคุณลภัสสร สินสิริวานิชเป็นประธานบริษัท มีคุณสรันเดชทองหล่อเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาด และมีคุณพิเชษฐ์เสาแบนเป็น ซี อี โอ และเป็นผู้ดูแลระบบสมาชิก บริษัทได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายครับ มีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และมีการจดทะเบียนการประกอบธุรกิจขายตรงจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผังของเรานะครับจะเป็นผังแบบไบนารี่สามารถวางติดตัวท่านได้แค่สองคน หากมีสมาชิกใหม่ก็จะจับไปวางต่อด้านล่าง การวางจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกก็คือการจับวางเอง และแบบที่สองนะครับ ซึ่งขอนำเสนอทุกท่านเลยนะครับ ซึ่งเป็นสุดยอดแผนของเรานะครับ ก็คือแบบ Auto Room วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักการวางผังแบบ Auto Room เมื่อท่านสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับ ท่านก็จะได้ลิงก์ส่วนตัวของท่าน ท่านสามารถส่งลิงก์ส่วนตัวให้กับผู้ที่สนใจนะครับ เมื่อเขาสมัครผ่านลิงก์ของท่าน ระบบนะครับจะใช้ระบบ เอ ไอ นำมาวางต่อแบบ Auto Room โดยจะจับมาวางต่อใต้องค์กรท่านนะครับ ใครที่มาก่อนก็จะได้มีสมาชิกมาต่อท้ายก่อน ใครที่มาทีหลังก็จะนำมาต่อตามลำดับนะครับ อันนี้คือความหมายของ Auto Room มาดูการจับวาง สมมุติว่าท่านนะครับ ท่านแนะนำนายหนึ่ง นายหนึ่งไปแนะนำนายสอง นายสองไปแนะนำนายสามต่อนะครับ หลังจากนั้นแล้วท่านส่งลิงก์ให้ผู้ที่สนใจ เมื่อมีผู้ที่สนใจเป็นนายสี่นะครับ นายสี่ก็จะจับมาวางโดย เอ ไอ นะครับ ระบบ Auto Room จะมาวางให้ท่าน ท่านก็จะมีซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน หลังจากนั้นแล้วนะครับ ท่านส่งลิงก์ให้เพื่อนอีก ก็จะเป็นนายห้า นายห้าจะจับมาวางด้านขวาของนายหนึ่ง นายหกมาวางด้านขวาของนายสอง และนายเจ็ด นายแปด ก็จะมาวางต่อท้ายให้นายสาม ส่วนนายสี่ที่มาสุดท้ายก็จะได้นายเก้าและนายสิบมาวางต่อในลักษณะแบบนี้เรียกว่า Binary Auto Room นะครับ ซึ่งระบบจะคัดกรองคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกก่อนนะครับ ตามลำดับ ท่านก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการจะมีสมาชิกมาต่อท้ายท่านหรือไม่ การสมัครสมาชิกจองผังฟรีนะครับ โดยใช้ชื่อนามสกุล บัญชีธนาคาร เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในการส่งสินค้า อีเมล และผู้แนะนำธนาคารใช้ได้ทุกธนาคารในประเทศไทย การเริ่มต้นธุรกิจนะครับ ตำแหน่งแรกสุดเมื่อท่านจองรหัสเข้ามาท่านจะเป็นตำแหน่ง member ตำแหน่ง member มีสิทธิพิเศษคือสามารถแนะนำสมาชิกใหม่เข้าสู่องค์กรเริ่มทำงานได้เลยนะครับ โดยที่ท่านยังไม่ต้องเสียเงินค่าสมัครแม้แต่บาทเดียว หากเขาสมัครเริ่มต้นแพ็กเกจซื้อสินค้าท่านก็จะได้ค่าแนะนำ ต่อไปมาดูตำแหน่งทางธุรกิจนะครับ ตำแหน่ง supervisor เมื่อท่านซื้อสินค้าในราคา สองร้อย ห้าสิบ บาท ท่านจะเป็นตำแหน่ง Supervisor มี หนึ่งร้อย พี วี มีระยะเวลา สามสิบ วัน ระยะเวลาในที่นี้คือระยะเวลาที่ท่านสามารถรับรายได้จากคนใต้องค์กร ต่อไปตำแหน่ง Manager ครับ เมื่อท่านซื้อสินค้าในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท มี ห้าร้อย พี วี จะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน อันนี้คือตำแหน่ง Manager นะครับต่อมาตำแหน่ง President ท่านซื้อสินค้าในราคา สองพันห้าร้อย บาท มี หนึ่งพัน พี วี มีระยะเวลาในการรับรายได้ สามร้อย วัน ท่านสามารถซื้อสินค้าเพื่อสะสมคะแนนเพื่อขึ้นตำแหน่งได้ มาดูช่องทางรายได้ รายได้ช่องทางที่หนึ่ง ค่าแนะนำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน พี วี เมื่อท่านแนะนำสมาชิก หากท่านแนะนำสมาชิกใหม่ เขาซื้อสินค้าสมัครแพ็กเกจในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ท่านก็จะได้ค่าแนะนำ หนึ่งร้อย บาททันทีนะครับ หากเป็น Manager นะครับ ท่านก็จะได้รับค่าแนะนำ ห้าร้อย บาท ส่วนตำแหน่ง President นะครับ ค่าแนะนำท่านก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาท ท่านสามารถแนะนำได้ไม่จำกัดจำนวนครับ สามารถถอนเงินเข้าบัญชีท่านได้ทันที รายได้ในข้อนี้นะครับ เมื่อเกิดรายได้ท่านถอนได้ทันทีไม่ต้องรอรอบ ที่สำคัญคนที่เราแนะนำนะครับ เมื่อเขาซื้อสินค้าในทุกๆครั้งไม่ว่าจะเป็นการซื้อซ้ำหรือซื้อใช้เอง เราสามารถได้ค่าแนะนำจากเขาทุกยอดการสั่งซื้อกี่คะแนน พี วี ก็เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คูณไปเลยครับนะฮะ ได้เต็มๆของคะแนน พี วี ตีเป็นเงินให้กับเราเลย โอเคนะครับ ต่อไปรายได้ช่องทางที่สอง เรียกว่ารายได้ Unilevel เราจ่ายอยู่ชั้นละ สองเปอร์เซ็นต์ จำนวน สิบห้า ชั้น มาดูขยายความ ผังของเราเป็นผังแบบ Binary นะครับ ก็จะมีซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน อ่า เรียกว่าชั้นที่หนึ่งเมื่อชั้นที่หนึ่งนะครับ ด้านซ้ายเขาสมัครในตำแหน่ง S Supervisor มี หนึ่งร้อย พี วี และด้านขวาสมัครใน President หนึ่งพัน พี วี ในชั้นที่หนึ่งเราก็จะเอาคะแนนของสองคนนี้มารวมกันนะครับ แล้วก็จะไปคูณ สองเปอร์เซ็นต์ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คูณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเงิน ยี่สิบสอง บาท ในชั้นที่หนึ่งท่านจะได้รับ ยี่สิบสอง บาท เมื่อมีการสั่งซื้อ ในเดือนหน้าเขาซื้ออีกเราก็มาดูว่าเขาซื้อกี่ พี วี เพราะทุกคนต้องซื้อเพื่อรักษาสิทธิ์เพื่อรับรายได้ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการซื้อขั้นต่ำของบริษัทจะกำหนดอยู่ที่ หนึ่งร้อย พี วี คือ สองร้อยห้าสิบ บาท ในเดือนหน้าเขาอาจจะซื้อ ห้าร้อย พี วี ก็ได้ อ่า มาดูต่อไปชั้นที่สอง อ่า ชั้นที่สองมี สี่ คนนะครับ รวมคะแนน พี วี แล้วเป็น สามพันห้าร้อย พี วี นะครับ เราก็เอา สามพันห้าร้อย พี วี มาคูณ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน เจ็ดสิบ บาท ในชั้นที่สามมี แปด คน อ่า ทั้ง แปด คนสมมุติว่าเขาซื้อในตำแหน่ง หนึ่งพัน พี วี นะครับ ก็จะมี แปดพัน พี วี คูณ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ดังนั้นแล้วเราจะได้ทั้งหมด สิบห้า ชั้น ลึกลงไป สิบห้า ชั้น ไม่ว่าใครแนะนำมาก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเขาอยู่ใต้ล่างองค์กรเราเมื่อมีการซื้อสินค้าเอาคะแนนของเขามาคูณ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าชั้นที่ สิบสาม จะมีสมาชิกอยู่ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน สมมุติว่าเขาซื้อในตำแหน่ง S หนึ่งร้อย พี วี นะครับ เราก็คูณ หนึ่งร้อย พี วี แล้วก็คูณ สองเปอร์เซ็นต์ ในชั้นที่ สิบสาม ท่านจะได้รับรายได้ข้อนี้ หนึ่งหมื่ หกพันสามร้อยแปดสิบสี่ บาท ในชั้นที่ สิบสี่ นะครับ ก็จะมีสมาชิกจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ คนมาคูณ หนึ่งร้อย คะแนน แล้วก็มาคูณ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บาท ในชั้นที่ สิบห้า ก็จะมีสมาชิกจำนวน สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คนมาคูณ ร้อย คะแนนนะครับ แล้วก็มาคูณ สองเปอร์เซ็นต์ ท่านก็จะได้รับเงินรายได้ในชั้นที่ สิบห้า หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบหก รวมแล้วทั้ง สิบห้า ชั้นนะครับ รวมแล้วทั้ง สิบห้า ชั้น ท่านจะมีสมาชิกจำนวน หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบสี่ คน ถ้าเกิดเขาเป็นตำแหน่ง supervisor หมดเลยนะครับ ท่านดูช่องข้างล่างสุด ท่านจะมีรายได้ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกสิบแปด บาท ถ้าเกิดอีกช่องหนึ่งครับ ช่องสีเหลือง ถ้าเกิดเขาเป็น manager ห้าร้อย คะแนนกันหมดเลย เขาซื้อทั้งหมดทุกคนเนี่ย ซื้อ ห้าร้อย คะแนนกันหมด เราก็จะได้เงินรายได้ในข้อนี้ หกแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบ บาท ส่วนถ้าเกิดทุกคนเป็น หนึ่งพัน พี วี นะครับ ซื้อในเดือนนั้นคนละ หนึ่งพัน พี วี เราจะมีรายได้ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ บาท ดังนั้นแล้วนะครับ แต่ละชั้นแต่ละชั้นจะมีสมาชิกที่ซื้อแตกต่างกัน บางคนอาจจะซื้อ ร้อย พี วี ห้าร้อย พี วี หนึ่งพัน พี วี แต่ถ้าเกิดอยู่ใต้ล่างเรานะครับ เราตีขั้นต่ำคือ หนึ่งร้อย พี วี เป็นขั้นต่ำ ถ้าเกิดมาแบบนี้ท่านดูรายได้ของท่านเลยครับ รายได้ข้อนี้สามารถถอนเงินได้เลย เพราะว่าบริษัทนะครับ ในการคำนวณเงินเนี่ยจะคำนวณแบบเรียลไทม์ เมื่อสมาชิกที่อยู่ผังใต้องค์กรของเรามีการซื้อนะครับ ระบบก็จะคำนวณเงินให้เรียลไทม์เลย ท่านสามารถถอนเงินท่านได้ทันที รายได้ข้อนี้ดีมากๆ ต่อไปมาดูรายได้ช่องทางที่สาม เรียกว่าโบนัส matching ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจ่ายถึง ห้า ชั้นนะครับ ชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า มาดูคำอธิบาย ตัวเรานะครับ ไปแนะนำชั้นที่หนึ่งนะครับ เรียกว่า Gen หนึ่ง Gen หนึ่ง ไปแนะนำต่อเรียกว่า Gen สอง Gen สอง แนะนำต่อเรียกว่า Gen สาม Gen สาม ไปแนะนำต่อเรียกว่า Gen สี่ และ Gen สี่ แนะนำต่ออีกทอดหนึ่งเรียกว่า Gen ห้า เพราะฉะนั้นท่านสามารถรับรายได้ถึง ห้า ชั้น ห้า Gen อ่า ถ้าเกิดท่านเป็นตำแหน่ง Supervisor จะรับรายได้แค่ Gen หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่า Matching Bonus เอามาจากไหน ค่า Matching Bonus เอามาจากรายได้ค่า Uni Level ที่กล่าวมาก่อนหน้านั้น ชั้นลูกของเราหรือชั้น Gen หนึ่ง เนี่ยเขามีรายได้เท่าไหร่เขามีรายได้ หนึ่งหมื่น บาท เราได้ หนึ่งพัน บาทจากเขาทันที ถ้าเกิดท่านเป็นตำแหน่ง supervisor ท่านจะได้แค่นี้นะ ถึงแม้จะมี Gen สอง Gen สาม Gen สี่ Gen ห้า ท่านไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นตำแหน่ง Manager ล่ะครับ ท่านได้ถึง สาม ชั้น Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม ชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ถ้าเกิดท่านเป็น President ท่านได้ถึง ห้า ชั้น Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม Gen สี่ Gen ห้า ชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ อ้าว มาดูสูตร มีสูตรให้ทุกท่านทำนะครับ สูตรประสบความสำเร็จ สูตรนี้ทำแล้วประสบความสำเร็จแน่นอน สูตร หนึ่ง ขยาย สิบ ทุกคนแนะนำ สิบ คนนะครับ แล้วก็บอกต่อคนละ สิบ คนละ สิบ เป็นทอดๆอย่างนี้นะครับ รับรองสำเร็จแน่นอน สูตร หนึ่ง ขยาย สิบ นะครับ ถ้าทุกคนมีรายได้ ห้าพัน บาทนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพัน เท่ากับ ห้าร้อย มาดูเจนที่หนึ่งครับ เจนที่หนึ่งเรามี สิบ คน เอา สิบ คนมาคูณ ห้าร้อย บาท เท่ากับ ห้าพัน บาท ในเจนที่หนึ่งท่านจะมีรายได้ ห้าพัน บาท เจนที่สองจะมี หนึ่งร้อย คน เอา หนึ่งร้อย คนมาคูณ ห้าร้อย บาท เป็นเงิน ห้าหมื่น บาท เจนที่สามมี หนึ่งพัน คน เอา หนึ่งพัน มาคูณ ห้าร้อย นะครับ ท่านจะมีรายได้ ห้าแสน บาท ส่วนเจนที่สี่จะมี หนึ่งหมื่น คนนะครับ เอา หนึ่งหมื่น มาคูณ ห้าร้อย ท่านจะมีรายได้ ห้าล้านบาท และเจนที่ห้าท่านจะมีสมาชิก หนึ่งแสน คน เอา หนึ่งแสน คนมาคูณ ห้าร้อย ท่านจะมีรายได้ ห้าสิบ ล้านบาท ถามว่าตัวเลขมันเป็นตัวเลขที่เวอร์วังอลังการหรือไม่นะครับ เป็นตัวเลขถ้าเกิดท่านทำได้แบบนี้จริงๆ บริษัทพร้อมจ่ายครับ บริษัทได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เพราะฉะนั้นแผนรายได้ทุกข้อนะครับไม่ overpay นะครับ ท่านสามารถรับรายได้เต็มๆ ในส่วนรายได้ช่องทางที่สี่นะครับ ก็คือโบนัสเงินสวัสดิการ ห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ทุกช่องทางของท่านนะครับ จะถูกหัก auto shift ไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะแบ่งออกเป็นสองกองนะครับ กองแรกก็คือเข้าสวัสดิการ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกองที่สองจะเป็น e-point ห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูคำขยายความของสวัสดิการและ e-point เข้าสวัสดิการ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะถูกนำมารวมกับยอดขายของบริษัท ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนดังต่อไปนี้นะครับ ส่วนที่หนึ่งคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับสมาชิกที่ผ่านคุณสมบัติซื้อสินค้าของบริษัทต่อเนื่อง หก เดือนติดต่อกันนะครับ ก็จะมีเงินให้ก้อนหนึ่งในส่วนของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่ผ่านคุณสมบัตินี้เอาไปหารแบ่งกันเลย มี สิบ คนนะครับ มีเงินหนึ่งก้อนมาให้ ท่านก็ไปหารกันเลย สิบ คนนะครับ ในส่วน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับ สำหรับสมาชิกที่ผ่านคุณสมบัติซื้อสินค้าเดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาท จำนวน สิบสอง เดือนติดต่อกัน มีกี่คนก็เอาไปหารแบ่งกัน หารแบ่งกันได้ทุกเดือน ใครที่ผ่านคุณสมบัติเป็น สิบสอง เดือนแล้ว ในส่วนของกองที่หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่ได้ จะมารับที่ สองเปอร์เซ็นต์ แทน ส่วนอีก สองเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นทุนการศึกษาและเป็นเงินช่วยเหลือสมาชิก กรณีที่เสียชีวิตทุกกรณีนะครับ ก็เป็นเงินสวัสดิการที่บริษัทมอบให้สมาชิกที่ทุ่มเทและภักดีต่อบริษัทนะครับ ตอนนี้คือเงินในส่วนของสวัสดิการ มาดูในส่วนของ e-point ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูกสะสมเพื่อใช้ในการซื้อสินค้าในแต่ละเดือน ดังนั้นท่านไม่ต้องควักเงินของท่านมาซื้อ ท่านใช้ e-point ที่ท่านโดนหักนะครับ นำมาซื้อสินค้าของบริษัทในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทได้ทันที ไม่ต้องควักเงินสด อันนี้คือข้อดีนะครับในส่วนของ e-point ครับ ต่อไปมาดูจำนวนวันและสิทธิในการรับรายได้นะครับ เมื่อท่านซื้อสินค้า ตำแหน่ง Supervisor นะครับ หนึ่งร้อย พี วี จะมีระยะเวลาในการรับรายได้ สามสิบ วัน ตำแหน่ง Manager นะครับ มี ห้าร้อย พี วี มีระยะเวลาในการรับรายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน และตำแหน่ง President มี หนึ่งพัน พี วี มีระยะเวลาในการรับรายได้ สามร้อย วัน หากท่านซื้อตำแหน่ง President นะครับ ท่านก็ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกเดือนนะ ท่านรอรับรายได้จำนวน สามร้อย วัน เมื่อมีรายได้เกิดขึ้นจากคนใต้องค์กร ท่านสามารถรับรายได้ได้ทันทีนะครับ ถ้าเกิดใครซื้อเป็นแบบ Supervisor สบู่หนึ่งก้อน สองร้อยห้าสิบ บาท มี หนึ่งร้อย พี วี ท่านจะมีวันแค่ สามสิบ วัน เดือนหน้าท่านก็จะต้องซื้ออีกนะครับ ส่วนใครที่ซื้อ President มี สามร้อย วัน ท่านก็ไม่ต้องซื้ออีก ท่านรอรับรายได้ได้เลย อันนี้คือการซื้อล่วงหน้านะครับ ให้ทุกท่านเข้าใจตามนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านไม่ซื้อนะครับ ถ้าเกิดท่านไม่ซื้อระบบจะมีการขีดค่ารายได้ของท่านไว้ตามตัวอย่างนะครับเมื่อท่านซื้อแล้วระบบถึงจะปลดล็อกให้ ท่านถึงจะมีสิทธิ์ได้รับรายได้ ส่วนรายได้ที่วงกลมไว้คือค่าแนะนำ ตัวนี้ท่านไม่ต้องซื้อสินค้าก็ได้นะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องจะมีวันเหลือท่านก็รับรายได้ในค่าแนะนำได้ เพราะท่านสามารถแนะนำและสมาชิกที่ท่านแนะนำเขาซื้อสินค้าท่านก็จะได้ตามจำนวนคะแนน พี วี ที่เขาซื้อนะครับ รายได้ข้อนี้ไม่เกี่ยวกับวัน ระบบก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับในวันคงเหลือของท่านนะครับ ว่าท่านมีวันคงเหลือเท่าไหร่ แล้วก็จะแจ้งเตือนในสมาชิกที่ท่านเป็นคนแนะนำตรงด้วยว่าสมาชิกที่ท่านแนะนำตรง มีวันคงเหลืออยู่เท่าไหร่ ระบบจะมีการแจ้งนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็จะมีการแจ้งกระเป๋า e-wallet ของเรานะครับ ว่าเราถูกหักไปเท่าไหร่ เรามี e-wallet เท่าไหร่ สามารถใช้ได้เท่าไหร่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการแจ้งเตือนในส่วนของกองทุนรวมสวัสดิการนะครับ ว่าณขณะนี้มีเงินสวัสดิการอยู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ระบบมีการแจ้งเตือนชัดเจน มาดูจุดเด่นของบริษัทเรานะครับ เราคำนวณโบนัสและแสดงผลแบบเรียลไทม์นะ เราสามารถเบิกถอนเงินได้ทุกวัน ถอนขั้นต่ำที่ สี่สิบ บาท เพราะมันจะมีค่าถอนนะครับ ค่าธรรมเนียมในการถอนครั้งละ สามสิบ บาท และหักภาษีหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ เราหักภาษีส่งภาษีให้กับท่านนะครับ ท่านไม่ต้องกังวลในส่วนนี้ สมาชิกที่เราแนะนำตรงเนี่ย เวลาเขาซื้อสินค้าทุกครั้ง กี่คะแนน พี วี เราได้ค่าแนะนำกับเขาด้วยทุกครั้งนะครับ ยิ่งซื้อมากท่านก็ยิ่งได้ค่าแนะนำมากนะครับ เมื่อเราซื้อสินค้าทุกครั้งนะครับ คะแนนก็จะนำไปสะสมเพื่อปรับตำแหน่งให้กับท่านนะท่านเมื่อท่านเป็น supervisor ท่านซื้อสะสมไปเรื่อยๆ เมื่อครบ ห้าร้อย พี วี ก็จะเป็น manager ให้กับท่านนะครับ เมื่อครบ หนึ่งพัน พี วี ก็จะเป็น President แผนรายได้ของเราดีมากๆครับ ไม่ซับซ้อนแล้วก็จ่ายเยอะมากๆ ท่านไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งสินค้าเอง บริษัทมีระบบบริหารที่ถูกต้องชัดเจนและซื่อสัตย์ มีเว็บไซต์ส่วนตัวให้กับท่าน ท่านสามารถส่งลิงก์ให้กับผู้ที่สนใจ เมื่อเขากรอกสมัครนะครับ ท่านก็จะมีสมาชิกมาต่อใต้องค์กรท่านแบบ auto room นะครับ และตัวท่านเองเป็นผู้แนะนำทันที เพราะท่านส่งลิงก์ของท่านให้กับสมาชิกใหม่ที่สนใจนะเมื่อเขาสั่งซื้อสินค้านะครับ ระบบจะคำนวณแบบเรียลไทม์ท่านสามารถถอนเงินค่าแนะนำได้ทันทีนะแม้กระทั่งค่า Uni Level หรือค่า Matching Bonus นะครับ ท่านสามารถถอนเงินได้ทันที แต่ถ้าเกิดท่านไม่ถอนท่านสะสมไว้ บริษัทจะคำนวณเดือนละครั้งนะครับ จะคำนวณทุกสิ้นเดือน และก็จะนำโอนเข้าให้กับท่านทุกวันที่ สี่ ของเดือนถัดไป บริษัทจะไม่เก็บเงินของท่านไว้นะครับ ถ้าเกิดท่านไม่ถอนสักครั้ง แต่ท่านมีรายได้ บริษัทจะทำการเบิกถอนให้ท่านอัตโนมัติ หักค่าธรรมเนียมการโอนนะครับ หักภาษีหน้าที่จ่ายท่านก็จะได้รับเงินทุกเดือนนะแม้ท่านไม่อยากถอนเราก็จะโอนเงินไปให้ท่าน หากท่านต้องการร่วมธุรกิจกับรวยดีโปรเจกต์นะครับ ขอให้ท่านติดต่อผู้ที่แชร์คลิปนี้ให้กับท่านครับ ท่านสามารถติดต่อกับเขาแล้วก็สมัครกับเขาได้เลยนะครับ คลิปนี้เป็นสื่อกลางของทางบริษัทร่ำรวยความสุข หนึ่งเก้าเก้าแปด จำกัดครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ